ตอกหน้าชัยธวัชโวหยุดดึงสถาบันเกี่ยวการเมืองเจอสวนเป็นอดีตบก.ฟ้าเดียวกันทำหนังสือหมิ่น นายชัยธวัชตุลาธนหัวหน้าพรรคก้าวไกลนะได้พูดในรายการรายการหนึ่งของช่องไทยรัฐทีวีนะคะในหัวข้อก่อนชี้ชะตาพิธาก้าวไกลคดีล้มล้างการปกครองนะซึ่งก็มีบางช่วงบางตอนค่ะที่นายชัยธวัชได้กล่าวว่าหยุดเอาเรื่องสถาบันพระมหากษัตริย์เข้ามาเกี่ยวพันกับความขัดแย้งทางการเมืองไทยได้แล้วนะคะพอมีวลีนี้เกิดขึ้นเนี่ยก็เรียกว่าถูกวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักเลยทีเดียวค่ะ ซึ่งในโลกออนไลน์นะก็ได้บอกว่ามีแต่พรรคมึงนั่นแหละดึงสถาบันนะดึงกษัตริย์เนี่ยมาเกี่ยวข้องการเมืองนะถึงขนาดเอามาหาเสียงก่อความขัดแย้งกับคนที่ไม่เห็นด้วยแน่นอนนะคะแล้วก็ทางเพจสติคาลูค่ะก็ได้โพสต์ข้อความนะบอกว่าคุณนั่นแหละตัวดีนะเป็นบรรณาธิการสำนักพิมพ์เผยแพร่เนื้อหาหมิ่นสถาบันด้วยซ้ำไปนี่ จากกรณีที่วันนี้นะเวลา 9:30 น.นะองค์คณะตุลาการศาลรัฐธรรมนูญนะคะกำหนดนัดแถลงด้วยวาจาประชุมนะคะปรึกษาหารือก่อนลงมติแล้วก็ออกนั่งบัลลังก์อ่านคำวินิจฉัยในเวลา 14 นาฬิกานะคะกรณีที่นายธีรยุทธสุวรรณเกษรอดีตทนายความอดีตพระพุทธอิสระขอให้ศาลรัฐธรรมนูญนะพิจารณาวินิจฉัยตามรัฐธรรมนูญมาตรา 49 ว่าการกระทำของนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคก้าวไกลขณะนั้นในฐานะผู้ถูกร้องที่ 1และพรรคก้าวไกลในฐานะผู้ถูกร้องที่ 2 เสนอร่างพระราชบัญญัติพรบแก้ไขเพิ่มเติมประมวลกฎหมายอาญาฉบับที่จุดๆพศจุดๆเพื่อยกเลิกประมวลกฎหมายอาญามาตรา 112 โดยใช้เป็นนโยบายในการหาเสียงเลือกตั้งและยังคงดำเนินการอย่างต่อเนื่องนะคะเป็นการใช้สิทธิหรือเสรีภาพเพื่อล้มล้างการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขตามรัฐธรรมนูญมาตรา 49 วรรค 1 หรือไม่นะคะสำหรับมาตรการการรักษาความปลอดภัยโดยรอบอาคารราชบุรีดิเรกฤทธิ์อาคาร A นะคะซึ่งเป็นที่ตั้งของสำนักงานศาลรัฐธรรมนูญยังคงยึดตามระเบียบสำนักงานศาลรัฐธรรมนูญที่จะเป็นพื้นที่ควบคุมตามระเบียบศาลรัฐธรรมนูญว่าด้วยการรักษาความปลอดภัยและความสงบเรียบร้อยในที่ทำการศาลนะคะพ.ศ. 2562 กำหนดห้ามผู้ใดเข้ามาในพื้นที่ควบคุมเว้นแต่ผู้ที่ได้รับอนุญาตให้มาปฏิบัติงานนะคะหรือมาติดต่อราชการแล้วก็ต้องผ่านการตรวจตัวนะบุคคลและก็สิ่งของที่นำมาเนี่ยตามวิธีการของเจ้าหน้าที่ด้านการรักษาความปลอดภัยและความสงบเรียบร้อยนะคะเนื่องจากหน่วยงานทางความมั่นคงเนี่ยได้แจ้งต่อศาลรัฐธรรมนูญว่าอาจจะมีสถานการณ์นะที่มีสิ่งบอกเหตุหรือว่าข้อมูลที่แสดงให้เห็นว่าอาจจะมีเหตุการณ์ความไม่สงบหรือความแบบไม่ปลอดภัยนะเกิดขึ้นได้นะคะโดยมีการนำแผงรั้วเหล็กนะคะมากั้นโดยรอบพื้นที่ทั้งด้านในและก็ด้านนอกอาคารนะคะขณะที่บุคคลที่จะเข้ารับฟังการอ่านคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยอนุญาตให้เฉพาะคู่กรณีและก็บุคคลที่เกี่ยวข้องเท่านั้นนะคะซึ่งเมื่อวานนี้นะทางด้านของนายชัยธวัชตุลาธนหัวหน้าพรรคก้าวไกลนะได้พูดในรายการรายการหนึ่งของช่องไทยรัฐนะคะในหัวข้อ ก่อนชี้ชะตาพิธาก้าวไกลคดีล้มล้างการปกครองนะคะซึ่งก็มีบางช่วงบางตอนนะที่นายชัยธวัชเนี่ยได้กล่าวว่าหยุดเอาเรื่องสถาบันพระมหากษัตริย์เข้ามาเกี่ยวพันกับความขัดแย้งทางการเมืองได้แล้วพอมีวลีนี้เกิดขึ้นเนี่ยก็เรียกว่าถูกวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักเลยทีเดียวนะคะโดยในโลกออนไลน์นะก็บอกว่าก็มีแต่พรรคมึงนั่นแหละนะดึงสถาบันดึงกษัตริย์เนี่ยมาเกี่ยวข้องการเมืองนะถึงขนาดเอามาหาเสียงก่อความขัดแย้งกับคนที่ไม่เห็นด้วยแน่นอนแล้วก็ทางเพจสติคลูกนะก็ได้โพสต์ข้อความบอกว่าคุณนั่นแหละตัวดีเป็นบรรณาธิการสำนักพิมพ์นะเผยแพร่เนื้อหาหมิ่นสถาบันด้วยซ้ำไปนี่แฮชแท็กสติคลูกนะซึ่งก็มีชาวเน็ตค่ะเข้ามาแสดงความคิดเห็นบอกว่าพูดอย่างทำอีกอย่างนะต้องเป็นคนประเภทไหนไปบอกพวก3นิ้วให้เชื่อฟังให้ได้ก่อนจะได้ไม่โดนม.112 นะคะช่างกล้าพูดบอกคนอื่นบอกตัวเองให้ได้ซะก่อนโถมันเสแสร้งเรื่องโกหกเนี่ยอยู่ในสายเลือดนะแหมตัวดีเลยสารตั้งต้นนะคะเดี๋ยวเราก็จะพาย้อนไปนะถึงบทบาทของคุณชัยธวัชในสำนักพิมพ์ฟ้าเดียวกันนะซึ่งวันนี้เนี่ยก็กลายเป็นหัวหน้าพรรคก้าวไกลไปแล้วนะคะซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยเขาก็ได้ชื่อว่าเป็นขงเบ้งแห่งพรรคก้าวไกลนะคะซึ่งก็เป็นสสบัญชีรายชื่ออันดับที่2หลังจากการเลือกตั้งครั้งนี้เนี่ยนะคะได้รับมอบหมายจากนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคก้าวไกลแล้วก็แกนนำนะคะทั้งเบื้องหน้าแล้วก็เบื้องหลังเนี่ยให้ไปเป็นตัวแทนพรรคนะคะในการประสานงานต่างๆร่วมกับพรรคการเมืองอื่นเพื่อรวบรวมพรรคการเมืองในการจัดตั้งรัฐบาลนะคะอีกทั้งยังเป็นตัวแทนของก้าวไกลในคณะกรรมการเจรจาหาเสียงโหวตเลือกนายกในหมู่สสและก็สวด้วยนะคะซึ่งคุณสนธิลิ้มทองกุลนะผู้ก่อตั้งหนังสือพิมพ์เครือผู้จัดการเนี่ยก็เคยได้กล่าวไว้ในรายการคุยทุกเรื่องกับสนธินะถึงการก้าวขึ้นมาครองอำนาจของพรรคก้าวไกลหรือว่าอดีตพรรคอนาคตใหม่นั่นเองนะคะโดยไม่ได้เริ่มต้นจากการตั้งพรรคอนาคตใหม่เมื่อปี 2560 แต่เป็นการเคลื่อนไหวของนักศึกษานะการวางรากฐานทางความคิดการสร้างเครือข่ายนักวิชาการมวลชนนะการทำสื่อการเขียนตำราเขียนประวัติศาสตร์เพื่อเอื้อให้กับกลุ่มที่ตัวเองเคลื่อนไหวอยู่แล้วก็ขบวนการที่ต่อสู้นะแล้วก็ในที่สุดเนี่ยก็นำมาสู่การตั้งพรรคการเมืองมา 20 ปีแล้วนะคะซึ่งคุณสนธิก็กล่าวว่าตนเนี่ยเป็นสื่อมวลชนกระแสหลักคนแรกๆที่หยิบยกประเด็นเกี่ยวกับขบวนการนี้เนี่ยที่เดิมทีเนี่ยเมื่อประมาณ 15-20 ปีก่อนก็ถูกจุดประกายนะจากคนไม่กี่คนทำนิตยสารรายสะดวกนะ3เดือนบ้าง6เดือนบ้างหนังสือเล่มบ้างที่ชื่อว่าฟ้าเดียวกันนั่นเองนะคะโดยตอนนั้นเนี่ยก็มีหุ้นส่วนอยู่3คนนะก็ประกอบไปด้วยนายธนาพลอิ๋วสกุลนะบรรณาธิการบริหารสำนักพิมพ์ฟ้าเดียวกันนายธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจอดีตหัวหน้าพรรคอนาคตใหม่แล้วก็นายชัยธวัชตุลาธนนะซึ่งในปี 2545 นายธนาพลเนี่ยก็มีการชักชวนคุณชัยธวัชนะมาช่วยกันทำสำนักพิมพ์โดยนายชัยธวัชเนี่ยซึ่งก็เป็นเพื่อนกับธนาธรด้วยนะจึงก็ไปชวนให้มา ร่วมลงทุนตั้งสำนักพิมพ์ฟ้าเดียวกันนะคะเพื่อผลิตวารสารฟ้าเดียวกันแล้วก็หนุนเสริมขบวนการทางสังคมโดยใช้ห้องชุดในคอนโดของนายธนาธรเนี่ยเป็นสำนักงานนะคะแล้วก็ถ้าหากพูดถึงสำนักพิมพ์ฟ้าเดียวกันเนี่ยแน่นอนว่าก่อนหน้านี้เนี่ยก็มีหนังสือนะหลายเล่มที่เป็นประเด็นถกเถียงกันนะคะอย่างเช่นเรื่องขุนศึกศักดินาและพญาอินทรีนะที่เขียนโดยผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.ณัฐพลใจจริงนะซึ่งกองบัญชาการตำรวจสันติบาลเนี่ยซึ่งเขาก็ระบุนะว่าเนื้อหาเนี่ยอันนี้เนี่ยอาจจะส่งผลกระทบแล้วก็เป็นภัยต่อความมั่นคงนะจนมีการนำหมายค้นเนี่ยไปเข้าตรวจค้นนะสำนักพิมพ์ฟ้าเดียวกันแล้วก็นำตัวนายธนาพลอิ๋วสกุลซึ่งเป็นบก.เนี่ยไปให้ถ้อยคำที่สถานีตำรวจนะคะซึ่งคำร้องของหมายค้นเนี่ยก็ระบุว่าพนักงานสอบสวนสภ.ปากเกร็ดนะคะพบว่าหนังสือเล่มนี้เนี่ยมีการยุยงปลุกปั่นนะคะให้ผู้อ่านเนี่ยเกิดความรู้สึกเกลียดชังสถาบันนะคะโจมตีสถาบันด้วยข้อความอันเป็นเท็จและก็ลดความน่าเชื่อถือความศรัทธาของประชาชนซึ่งก็เข้าข่ายนะคะเป็นความผิดตามกฎหมายอาญามาตรา 116 นั่นเองค่ะ